สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จง หรือว่าแม่จงเฮงเนาะค่ะ หรือว่าอาจารย์เฮงเนาะค่ะ
ครับ
แต่ละคนเอิ่นบ่คือกันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าในสามซื่อนี่ก็คือคนคนเดียวกันเนาะค่ะบอกเลขแม่น
ครับ
คือคนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้สาวนิ้งกับบ่าวทองพูนมาตามแม่จงเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่นี่ ฝันหลายฝันแล้วว่าสั่น
อืม
มีฝันหยังแน่คะคุณแม่
เคย คืนหนึ่งนั่นฝัน ฝัน ฝันแบบว่า เห็นนั่นจักสิแม่นตัวอิหยังสูงยาวแบบส่ำเสาไฟฟ้าพู้นแหล้ว ย่าง
ค่ะ
คันสิว่าย่างก็บ่แม่นสิเอื้อยเลื้อยเลื้อยมา โตนี่สิกลมบ่ใหญ่ปานใดดอกกลมประมาณสิส่ำคูถังนี่ล่ะ
โอ้
โตสูงยาวหั้นบ่แม่นเป็นมือใหญ่มือหยัง แบบว่าเนียบ แขนเพิ่นนี่สิเนียบเรียบโตนะ
ค่ะ
ย่างตรงมาเรื่อยเรื่อยก็เลยแนมเบิ่งเอ้า โตอิหยังนั่นแม่นหยังวะก็เข้ามาเรื่อยเรื่อยเข้ามาเรื่อยเรื่อยฮ้วย คิดย้านบาดก็เลยว่าบอกให้หลานปิดประตู
ค่ะ
ปิดประตูแหน่ย้านนั่นปิดประตูแหน่ บาดหลานก็มันก็บ่ย้านมันก็มันก็บ่สนใจมันก็บ่ได้ย้านอิหยัง เจ้าของก็แล่นไปสูดประตูปิดไว้
โอ้
บาดเข้ามาใกล้ใกล้จั่งว่า เอ๊ะ คันแม่นเป็นเปรตก็สิแปดน้อ
อืม
แปดเก้าศูนย์บ่
แปดเก้าศูนย์
แม่น
ตีจากฝันแม่นบ่คะคุณแม่
แม่นตีจากฝันบ่เห็นตัวเลขนำเพิ่นดอก
อืมครับ
ค่ะ
แล้วเพิ่นย่างมา มาเรือนบ่รึย่างมาไสคุณแม่
ย่างออกมาจักสิมาแต่ทางใดมาแต่ทางพู้นล่ะวัดพู้นล่ะ
ครับ
ย่างออกมาแต่ในกลางบ้าน นี่ก็อยู่เรือนจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแนมเห็น
อืม
เหลียวเห็นบาดนี้โตบ่ดำบ่คล้ำบ่หยังโตเพิ่นสิออกเหลืองเหลืองแล้วก็มาใกล้ใกล้แหน่บาดหน้าเพิ่นก็สีซิวซิวจักสีน้ำเงินสิย้อนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ
อืม
โอ
ปั๊บแหน่นะ
้บัดนี้เหเห็นบ่ว่าเป็นหน้าไผหรือจั่งใดเห็นบ่
บ่ชัดเจน
มันก็สิเทิงอยากแนมแหน่เทิงสิย้านอยากปิดประตู
ชัดบ่
อืม
โอ้
ประตูนี่ประตูเรือนบ่คุณแม่
แม่น
ประตูเรือนผู้ใด
ประตูเรือนน้องสาว
โอ้ บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดน้อบัดนี้
หนึ่งห้าแปด
158เนาะ
ตอนนั้นอยู่เรือนเพิ่นเรือนน้อง
หนึ่ง
แต่ว่าผู้น้องนี่เสียชีวิตหว่างเดือนหยังวะ
อืม
วันที่สิบแปดเมษา
อืม แต่ว่าเร็วๆนี้เนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ครับ
น้องน้องของแม่จงนี่เสียชีวิตวันที่สิบแปดเมษา
ครับ
แม่น
แล้วแม่จงมาฝันเกี่ยวแบบนี้
แม่นแต่ว่าสูงย่างมานี่สูงแรง
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ว่าเป็นคือผีเปรตผีหยังมือเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่หยัง เพิ่นก็ย่างแบบคือคล้ายคล้ายสิลอยเลื้อยเลื้อยมานะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
แต่ก็บ่ได้ฟันธงว่าผีน้องดอกจักแม่นอิหยัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหั้น ก็บ่เห็นตัวเลขเด้อสิมาบอกเลขบ่
คือสิมาบ้านเลขที่บ่คุณแม่ เพิ่นย่างมาบ้าน
ก็บ่รู้คือกัน
ครับ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นก็ติดไว้จักหน่อยเนาะ
แต่ก็เลยแปลว่าคันแม่นเปรตเนาะก็
ครับ
ค่ะ
สิเอาเก้า โอ้แปดเก้าศูนย์คือว่าตายเนาะ
แปดเก้าศูนย์ค่ะ
890
คือว่ามันสูงสิเป็นเลขเก้าคิดว่า
ค่ะ
ครับ
ให้เลขสามตัวแปดเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
แม่น
ค่ะ ในความฝันนี่แล้วก็ติดบ้านอีกที่ไว้นำเนาะ
ครับ
หนึ่งหาแปดเพราะว่าเพิ่นไปบ้านหลังนั้น
แม่น
ครับ
ค่ะ
ย่างสิเข้ามาก็ได้ไปปิดประตูบ้านหลังนั้น
อืมครับ
ค่ะ บ้านนี้ ฝันที่สองล่ะบ้านนี้ ฝันต่อกัน
ฝันต่อกันน้อบาดนี้มื้อคืนนี้ตัวนี้ตัวนี้ฝันนี่
ค่ะ ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย
แม่นฝันว่า มีคนว่า อั่นเบิ่งเครื่องรถแหน่เด้อเพิ่นว่า เอาเครื่องรถตัวใดเครื่องรถเทนานั่นเพิ่นว่า
เครื่องรถเทน่ะ
เอาไปเบิ่งเฮ็ดหยังมันสตาร์ตบ่ติดเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เครื่องรถตัวนั้นมันหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
128
แม่นแต่ว่า อั่นคันสิเว้าเรื่องท้ายมันก็ไปอีกแล้วเนาะ
อืม ครับ
แปดห้าเจ็ด
เลขท้ายมันแปดห้าเจ็ด
857
แม่น
เลขเครื่องเลขเครื่อง 128
แต่ว่า เลขเครื่องนี่หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
อาครับ
เพราะว่าในฝันเขาบอกให้คุณแม่นี่ไปเบิ่งเลขเครื่อง
แม่น
อืม แต่กะติดเลขท้ายไว้นำเนาะคุณแม่กันไว้เนาะ
เออ คันเลขท้ายตัวนี้ล่ะแปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ดเนาะ
แม่นเขาเจ้าบอกให้ไปเบิ่ง
เลขท้าย
เอาไปเบิ่งเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเบิ่งแหน่มันสตาร์ตบ่ติดเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
รถเจ้านั่นเพิ่นว่าก็บ่มีหยังหลายดอกก็ส่ำนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าบาดนี้บ่แม่นฝันเดะ
จั่งใดคุณแม่
เมื่อไร่มื้อนั้น
อืม
หว่างสามสี่มื้อนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
นอนอยู่เถียง กามันมาร้องบอก
ฮ้วย
มันบอกว่าเก้า เก้า มันก็เงียบไปอีก เอ้า มันอิหยังคือมาบอกเป็นตัวเลขคักแท้เกิดมาปานนี้เราแต่ได้ยิน
อืม
ชัดเจนบอกคุณแม่
ชัดแบบชัดเจน
อืม ดักฟังคักบ่ว่าว่ามันบ่ได้ว่ากากา
บ่บ่ได้ว่าอีโกงอีกา มันบอกว่าเก้า เก้าบัดนี้ก็อีกพักหนึ่งเก้า เก้า
อืม
เอ๊ะแปลกเดะ
99
คุณแม่นี่นอนไห้ผู้เดียวบ่
กลางวัน
กะ
ไป
เมื่อ
นั่นล่ะไป
กลางวัน
ไร่
ไปไห้กลางเว้นผู้เดียว
แม่น
อืม
ประมาณสิบ่ายบ่ายลงไปแหน่นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
บ่เมื่อมาคุเทื่อมันก็ร้องกะโกกะการ้องมันมาสิมากินข้าวกินหยังลง
อืม
อืม ครับ
เอาของอยู่คุอยู่หยังจั่งซั้น
ค่ะ
มื้อนี้มามันบอกเลขคัก
99
แต่ว่าคุณแม่มั่นใจแม่นบ่ที่มันร้อง
โอ๊ยคิดมักอยู่เดะ
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ตั๋ว FC เพิ่นดอก คันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดเนาะ
ครับ
ค่ะ
คุมื้อ
มันตัวนี้บ่แม่นฝันนี่
ครับ อีหลี เรื่องอีหลีที่คุณแม่
อีหลีจริงๆเลยนี่
คุณแม่ไปไร่
เก้าเก้าเก้า
เก้า เก้า
อืม
ร้องสามเทื่อสี่เทื่อ
ครับ แม่นเสียงกาอยู่บ่คุณแม่
อืม
แม่น มันต้องเป็นเสียงกาบ่แม่นเสียงกาสิแม่นหยัง
อืม ปกตินี่ ปกติก็มาร้องอยู่แต่ว่าหั้นเป็นร้องเป็นกา กา
แม่นร้องมันกะกาโกโกมันก็ร้องกินอันนั้นอันนี้มันอยากได้ของอยู่ในคุในถุงเรา
ครับ ครับ
มื้อนี้มันร้อง เก้า เก้า แต่ว่าก็จักสิแม่นบ่แม่นคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
เป็นแนวทาง ตัวนี้บ่ได้ฝันเรื่องจริงเรื่องสดนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ตามที่แอดไปตามมาก็เคยมีเนาะค่ะ
บ่
เรื่องจริงนี่ล่ะคุณแม่
อื ม
นกฮ้องบอกเลข
อืม
ก็ออกอีหลีเด้คุณแม่
ตัวนี้เป็นอีกา
ค่ะ
เป็นได้ยินเสียงชัดเจนบอกแกล้งแต่ว่าจักแม่นบ่แม่นคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นลองเนาะ
ค่ะ
อะ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่สาวหนิงบัด
คุณแม่ฝันส่ำนี้บ่คะ
ส่ำนี่ล่ะ
อืมฝันส่ำนี้เนาะค่ะ
อืมครับ
แม่น
แล้วขอถามความฝันที่สองเนาะที่คุณแม่ว่า เขามาบอกว่าให้เบิ่ง
โอ้เบิ่งเลข
หมายเลข
อั่น เลขเครื่องรถเจ้าแหน่ เพิ่นว่ามันเป็นหยังไปเบิ่งมัน มันสตาร์ตบ่ติดไปเบิ่งให้แหน่
ค่ะ
มันก็หนึ่งสองแปดแต่ว่าท้ายเพิ่นนั่นก็แปดห้าเจ็ด
ค่ะ อยากถามคุณแม่ว่า คนที่มาบอกนี่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แม่น
รู้จักกันบ่
บ่บ่บ่รู้เขามาเอิ้นบอก
บ่รู้ว่าเป็นไผ
บ่บ่เขามาเอิ้นบอก
เห็นโตเพิ่นบ่มาเอิ้นบอก
บ่บ่เห็นเขามาเอิ้นบอกว่าให้ไปเบิ่งรถแหน่
อืม
บ่เห็นตัวนี้เป็นผู้ชาย
บ่เห็นแต่ได้ยินแต่เสียง
แม่น
เสียงมาบอกให้ไปเบิ่งหมายเลขรถมอเตอร์ไซค์
แม่น แม่นแม่น
โอ้
เลขเครื่องมันเพิ่นว่าแต่ท้ายนั่นก็คือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
กับฝันว่าเห็น อั่น ตัวยาวยาวสูงสูงนั่นล่ะ
แต่คุณแม่คิดว่าเป็นผีบ่หรือจั่งใด
อั่นตัวสูงสูงยาวยาวบ่
ค่ะ
มันน่าสิเป็นผีคนเรามันบ่สูงปานนี้
คิดว่าเป็นผีท่วมต้นไม้เลยแม่นบ่
เออ คันสิว่าเป็นคนแปดศอกรุ่นเก่ามันก็สิสูงปานนี้บ่แม่ก็บ่เคยรู้
ค่ะ แต่ว่าหน้านี่บ่เป็นหน้าคนแม่นบ่
ก็ใส่แบบผ้าพันหัวแหน่นะ
อ๋อมีผ้าพันหัวนำ
เออ มันก็เบิ่งหน้าบ่คักปานใดเทิงย้านเทิงอิหยัง
ค่ะ แต่ว่าหั้นเป็นภาพภาพสะท้อนเลือนๆลางๆ
ภาพสะท้อน
อืม
สิเป็นแสงออกมาหน้าเพิ่นสิเป็นแบบออกสีเขียวสีหยังเป็นคือพระมรกตไปจั่งซั้นนะ
โอ้ อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
อืม
ตอนเห็นนั่น
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะโค้งสุดท้ายของแม่จงค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าความฝันสู่ฟัง เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อเนาะค่ะ ฝันอยู่สองเทื่อเทื่อแรกฝันเห็นผีเพิ่นว่าโตสูงยาวเนาะค่ะท่วมกกไม้เพิ่นว่า เทื่อที่สองก็ฝันเห็นเสียงปริศนาเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นไผแต่ว่าได้ยินแต่เสียง บอกให้ไปเบิ่งเลขเครื่องเนาะค่ะรถมอเตอร์ไซค์ของแม่จงเองเนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็เทื่อที่สามนี่เป็นเรื่องจริงค่ะบ่ได้ฝันเพิ่นว่ากานี่ฮ้องบอกเลขเนาะค่ะ บอกเลขสองตัวก็คือเก้าเก้าเพิ่นว่าค่ะ ได้ยินชัดเจนมั่นใจพร้อมว่าฮ้องว่าเก้าเก้าบ่ได้ฮ้องว่ากากาเนาะค่ะฮ้องว่าเก้าเก้าคุณแม่
อือฮึเป็นเสียงเก่าเก่าเลย
ค่ะ เป็นแนวทางเพิ่นว่าเกิดมาใหญ่ปานนี้บ่เคยได้ยินเสียงกาฮ้องแบบนี้จักเทื่อเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะได้รับรับชมรับฟังเนาะค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่จงสุขูสุคนค่ะ บอกเลยว่าแม่จงนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เลขเก่งเลขวิ่งกับเข่าเนาะค่ะ เป็นผู้ที่ให้เลขแม่นค่ะ เลขวิ่งงวดนี้ยังย่ำตัวเก่าบ่คะคุณแม่
ตัวเก่า
ตัวเก่าเนาะตัวไหนคะคุณแม่
แม่น สองกับสาม
สองกับสามเนาะค่ะเลขวิ่งของแม่จงสองกับสามย่ำตัวเดิมเพิ่นว่าค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะแม่จงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่จงครับ ขอบคุณครับ สรุปแนวทางตัวเลขครับผม ตัวเลขจากความฝัน กับแม่จงของเราครับผมเป็นคลิปที่ 3 ครับผมคลิปที่3งวดวันที่ 16 กรกฎาคม2567เนาะครับเนาะแนวทางดีๆครับผมตามไปฝากท่านผู้ชมครับแม่จงนี่เพิ่นฝันอยู่สองสองเทือเนาะครับเนาะส่วนเทือที่สามนี่บ่แม่นฝันว่าซั่นได้ยินเสียงกาห้องบอกเป็นตัวเลขมาชัดๆครับผมเป็นตัวเลขสองตัวเนาะครับเนาะเก่าๆว่าซั่นได้ยินเต็มสองหูเลยแม่จงเพิ่นว่า ไปให้บ่เคยได้ยินจักเทื่อก็ได้ยินอยู่แต่ว่าหัดได้ยินเป็นเสียงกาปกติเนาะครับเนาะแต่ว่าไปมื้อนั้นเป็นจังไดบ่จังมาฮ้องได้ยินเสียงเป็นเก่าๆเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแม่จงเพิ่นก็เอามาฝากท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางดีๆเนาะครับเนาะเพื่อท่านผู้ชม จะนำไปเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะบ่แน่อาจจะมากับตัวเลขของแม่จงตัวนี้ก็ได้ครับผม กาห่วงบอกเก่าๆเพิ่นว่า แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ฝันอยู่ครับผม ฝันอยู่สองคืนคืนแรกนี่ฝันเห็นคล้ายๆกับพี่เพจเพิ่นว่าครับพี่เปรตเนาะครับเนาะโตสูงใหญ่ครับผมท่านผู้ชมเพิ่นย่างมาหน้าบ้านเนาะครับเนาะหน้าบ้านของน้องสาวของแม่จงเองเนาะครับเนาะแม่จงเพิ่นก็ตีจากความฝันครับผมคล้ายๆเปรตเพิ่นสิให้มา890เนาะครับเนาะเปรตเป็น8สูงๆนี่เป็นเก่าเพิ่นว่าครับ เพราะว่าที่ฝันเห็นในความฝันนี่สูงแฮงเพิ่นว่าครับ แล้วก็มีบ้านเลขที่158ติดไว้เนาะครับเนาะนี่เป็นความฝันแรกของแม่จงครับผม ส่วนฝันที่สองนี่ฝันว่ามีคนครับผม เสียงปริศนามาบอกไปเบิงเลขเครื่องมอเตอร์ไซค์คันเก่าเพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นก็ให้เป็นเลขเครื่องมอเตอร์ไซค์ครับป้ายทะเบียนเนาะครับเนาะป้ายทะเบียนรถคันเก่าของแม่จงครับผมเลขเครื่องมอเตอร์ไซค์ก็128 128ครับส่วนป้ายทะเบียนรถก็857 857เนาะครับเนาะเป็นตัวเลขสามตัวครับสองความฝัน กับตัวเลขสี่ชุดหาชุดกับกาห้องบอกครับผมกายท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็จับตัวนั้นครับถ้าบ่มักถ้าบ่ชอบก็ลองเลือกว่ามักตัวใดเนาะครับเนาะก็ลองจับไปเบิ่งบ่แน่อาจจะได้รางวัลใหญ่กับแม่จงของเฮาก็ได้ครับ8 9 0 1 5 8 ความฝันแหลกฝันเห็นพี่เพจครับผมพี่เปียดเนาะครับเนาะส่วนฝันที่2คืนที่2ล่าสุดครับผม 1 2 8 8 5 7 ฝัน ว่ามีคนบอกไปเบิ่งเครื่องรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าเนาะครับเนาะส่วนเก่าๆครับผมเป็นเลขกาห่วงบอกครับผมบ่ได้ฝันตัวนี้ได้ยินอีดีเพิ่นว่าแม่จงว่าซั่นส่วนเลขวิ่งของแม่จงกับ2กับ3เนาะครับเนาะอย่าพลาดครับผม2กับ3ครับงวดวันที่16กรกฎาคม2567ครับผม ฝากท่านผู้ชมมาไปพิจารณาครับครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆครับตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับ คลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม ขอบคุณครับ